เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall สี่ Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สรุปประเด็นแถลงข่าวกกรประจำเดือนเมษายน หกเจ็ด นายเกรียงไกร เธียรนุกุล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอทเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน กกรโดยมีนายสนั่น อังอุบลกุล ประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และนายผยง ศรีวณิช ประธานสมาคมธนาคารไทยร่วมในการแถลงข่าวสัญญาณเศรษฐกิจโลกปรับตัวดีขึ้นโดยเศรษฐกิจสหรัฐยังมีแนวโน้มเติบโตได้ต่อเนื่องและเศรษฐกิจจีนเริ่มมีสัญญาณบวกที่หนุนการทยอยฟื้นตัวนอกจากนี้ทิศทางนโยบายการเงินของประเทศหลักเช่นอังกฤษและยุโรปมีแนวโน้มที่จะลดดอกเบี้ยเพื่อประคองการฟื้นตัวของเศรษฐกิจขณะที่การดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาจไม่ได้รีบลดดอกเบี้ยเร็วและยังแรงเหมือนที่นักวิเคราะห์เคยคาดไว้ส่งผลให้ค่าเงินบาทมีทิศทางผันผวนอ่อนค่าเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มเติบโตในกรอบประมาณการที่ สองจุดแปด ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ภายใต้ภาวะเศรษฐกิจที่มีความเสี่ยงสูงและข้อจำกัดเชิงโครงสร้างของไทยที่ทำให้การส่งออกฟื้นตัวได้ช้าและไม่ทั่วถึง อีกทั้งอุปสงค์ภายในประเทศยังอ่อนแอ เศรษฐกิจไทยจึงต้องการแรงกระตุ้นเพิ่มเติมจากทั้งนโยบายการคลังในการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณและมาตรการกระตุ้นอื่นๆและนโยบายการเงินที่จะเป็นรูปของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในนโยบายหรือการปรับลดค่าธรรมเนียม เอฟ ไอ ดี เอฟ อย่างที่เคยทำในอดีตซึ่งจะช่วยลดภาระทางการเงินให้กับภาคครัวเรือนและธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว เศรษฐกิจไทยมีความเสี่ยงเติบโตได้ต่ำลงจากปัญหาเชิงโครงสร้างที่กระทบต่อการผลิตและการส่งออก การผลิตภาคอุตสาหกรรมซึ่งมีขนาดหนึ่งในสี่ของเศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญปัญหาและไม่สามารถส่งออกได้เต็มศักยภาพ สินค้าส่งออกสำคัญของไทยหลายรายการเช่นรถยนต์สันดาป ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์และผลิตภัณฑ์พลาสติกชะลอตัวลงจากปัจจัยทางระยะสั้นและระยะยาว ในขณะที่สินค้าที่ส่งออกได้ดีเป็นสินค้าที่มีความซับซ้อนต่ำเช่นยางรถยนต์และเนื้อสัตว์แปรรูปนอกจากนี้สินค้าบางประเภทเผชิญการแข่งขันจากสินค้านำเข้าจากต่างประเทศดังนั้นภาคการผลิตไทยจำเป็นต้องเร่งปรับตัวให้สอดรับกับกระแสโลกที่เปลี่ยนแปลงไปและบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์มีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากขึ้นในระยะข้างหน้าโดยประเทศที่แบ่งขั้วชัดเจนจะหันมาค้ากับประเทศที่มีจุดยืนทางภูมิรัฐศาสตร์ไม่ขัดแย้งกันดังนั้นประเทศไทย จะต้องหาโอกาสสร้างความได้เปรียบทางการค้า โดยเลือกกลยุทธ์ที่เฉพาะเจาะจงกับบริบทของแต่ละภาคการผลิตในแต่ละตลาดส่งออก ขึ้นอยู่กับความสามารถในการผลิตและความเข้มข้นในการแข่งขันในแต่ละอุตสาหกรรม กกร.ตระหนักถึงปัญหาของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่มีศักยภาพแต่ยังเข้าไม่ถึงสินเชื่อในระบบ จึงเสนอให้รัฐบาลพิจารณาเพิ่มกลไกในการสนับสนุนผู้ประกอบการให้เข้ามาอยู่ในระบบเพื่อสร้างฐานข้อมูลสำหรับประกอบการพิจารณาสินเชื่อตามกลไกตลาด โดยส่งเสริมให้จดทะเบียนนิติบุคคล โดยยกเว้นการจัดเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลให้ ห้าถึงเจ็ด ปี เพื่อให้ผู้ประกอบการมีเวลาในการปรับตัว พร้อมปรับเงื่อนไขและเพิ่มทรัพยากรของบรรษัทประกัน สินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม บสย ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันและเกิดความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบได้มากขึ้น กกร.ขอขอบคุณรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาสินค้าด้อยคุณภาพที่เข้ามาทุ่มตลาดในประเทศไทย ซึ่งกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างพิจารณามาตรการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับการซื้อสินค้านำเข้าออนไลน์ที่ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมในการแข่งขันของผู้ประกอบการภายในประเทศ อย่างไรก็ตามเพื่อให้เกิดการบูรณาการในการแก้ไขสินค้าไม่มีคุณภาพทั้งระบบ ภาครัฐควรพิจารณาปรับเงื่อนไขการใช้สิทธิประโยชน์เขตปลอดภาษีอากร ฟรีโซน รวมทั้งเพิ่มความเข้มงวดการตรวจจับสินค้าสำแดงเท็จที่นำเข้าผ่านด่านศุลกากร โดยสนับสนุนเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการตรวจสแกนสินค้า ตลอดจนเร่งประชาสัมพันธ์สร้างความตระหนักให้ประชาชนทราบถึงผลกระทบของการใช้สินค้าที่ไม่ได้คุณภาพ
ที่อยู่
ที่เราจะได้ฟัง เรื่องว่าประเทศไทยเราจะไปยังไงโครงสร้างเราจะเป็นยังไงการส่งออกที่เขา
พวกเครดิตบูโรอะไรต่างๆก็ให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะมานั่งเจรจานะครับกับทาง สถาบันการเงินโดยตรงต้องไปจับด้วยกันคือคนจีนเนี่ยคือกลัวที่สุดก็คือถูกจับ นะถ้าจับจริงแล้วเนี่ยมีปัญหาแต่สิ่งที่เราต้องทำจริงๆก็คือว่าทางภาคเอกชนคือผู้ประกอบการเองเนี่ย กับทาง
จะลดลงจากทั้ง productivity แล้วก็เรื่อง climate change แล้วก็เรื่องความเสถียรเรื่องแหล่งน้ำคำถามคือว่าโครงสร้างการผลิตโครงสร้างที่จะเข้าไปสนับสนุน export อย่างที่เมื่อกี้ท่านเจนเอ่ยเรื่องของตัว hard disk
เอฟ ไอ ดี เอฟ อย่างที่เคยทำในอดีตจะช่วยลดภาระทางการเงิน
พวกเครดิตบูโรอะไรต่างๆก็ให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะมานั่ง
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel
สถาบันการเงินโดย
รายงาน
เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall สี่ Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย